ครับอันนี้ test แบตครับของพี่อภิชญาครับ อันนี้ แบตลูกนี้ครับนี่รอบชาร์จ 99 ครับ มันจะเป็นเซลล์ที่หนึ่งอะครับ อันนี้ ต่างจากเซลล์อื่นครับ 0.1 ครับ ตัวนี้ลอง low แบตแล้วนะครับ แล้วก็ slow charge ไปแล้ว อันนี้ทำรอบ 2 แล้ว ครับ ยัง ต่างกันอยู่ 0.1 ครับ นี่ก็ low แบตลงเรื่อยๆครับ ครับเดี๋ยวลอง low อีกรอบนึงครับ แล้วก็ slow charge ครับ